ทางด้านของกรุงเทพมหานครได้มีการจัดตั้งนะคะศูนย์เฝ้าระวังภัยและยาเสพติดประจำชุมชนโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ จากข้อมูลของกรุงเทพมหานครในปี 2558 พบกับว่าในพื้นที่กรุงเทพนั้นมีชุมชนที่ต้องเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด 95 ชุมชน แบ่งเป็นชุมชนที่มีปัญหายาเสพติดมาก 16 ชุมชน ชุมชนที่พบแหล่งจำหน่าย 34 ชุมชน ชุมชนที่พบการแพร่ระบาดของยาเสพติด 16 ชุมชน และชุมชนที่มีการดำเนินการภายใต้โครงการบ้านสีขาวปลอดยาเสพติด 9 ชุมชนโดยพบผู้เสพยาและเข้าสู่กระบวนการบำบัดกว่า 20,000 รายนะคะ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วนจะต้องเร่งสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเยาวชน โดยเฉพาะสถาบันครอบครัวและโรงเรียน ถือเป็นสถาบันที่สำคัญ และมีความใกล้ชิดกับเด็ก กรุงเทพมหานครจึงได้ตั้งศูนย์อาสาสมัครเฝ้าระวังภัยและยาเสพติดประจำชุมชนขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากทหาร ตำรวจ หน่วยงานราชการ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ สถานศึกษา เพื่อเป็นศูนย์ในการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันปราบปรามการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยศูนย์ดังกล่าวนั้นจะเป็นศูนย์กลางการประสานงานและบูรณาการความร่วมมือด้านต่างๆระหว่างกรุงเทพมหานครกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ในการเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดและเป็นรูปธรรมสามารถที่จะกำจัดยาเสพติดให้หมดไปจากชุมชน สังคม และประเทศนะคะ โดยเตรียมดำเนินการให้ครอบคลุมทุกชุมชนในพื้นที่ 50 เขต เพื่อให้ทุกพื้นที่ของกรุงเทพนั้นเป็นชุมชนปลอดยาเสพติด รวมถึงเป็นชุมชนปลอดภัยและน่าอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ กรุงเทพมหานครนั้นได้ดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำที่คลองบางซื่อนะคะ ซึ่งขณะนี้คืบหน้ากว่า 70% และคาดว่าจะแล้วเสร็จเปิดใช้งานได้ในต้นปีหน้าค่ะ กรุงเทพมหานครดำเนินการตามแผนแนวทางการแก้ไขการระบายน้ำเพิ่มเติม และเตรียมรับมือปริมาณน้ำฝน โดยขณะนี้กำลังก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองบางซื่อ เพื่อเป็นการรับน้ำต่อจากคลองลาดพร้าว ก่อนที่จะระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อจากคลองลาดพร้าวนั้นเริ่มจากบริเวณถนนรัชดาภิเษกลอดใต้คลองบางซื่อไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกียรติกายนะคะ มีสถานีสูบน้ำตอนปลายอุโมงค์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณเกียรติกายกำลังสูบนั้น 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมกับระบบเครื่องกลและไฟฟ้า1แห่ง อาคารรับน้ำ 3 แห่ง อุโมงค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร ยาวประมาณ 6.4 กิโลเมตร พร้อมกับมีอาคารสำนักงาน 1 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ 6 เขต ประมาณ 56 ตารางกิโลเมตร ได้แก่เขตจตุจักร บางซื่อ พญาไท ดินแดง ห้วยขวาง และดุสิต เมื่อสร้างเสร็จแล้วนั้นจะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมถนนสายสำคัญ ประกอบด้วยถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนรัชดาภิเษก ถนนลาดพร้าว และถนนสามเสน รวมทั้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในคลองบางซื่อบริเวณคอขวดช่วงถนนพหลโยธิน ถึงถนนวิภาวดีรังสิตได้ด้วย ทั้งนี้นะคะ ความคืบหน้าโครงการดังกล่าวนั้นดำเนินการมากกว่าแผนที่กำหนดไว้ 51% แต่การก่อสร้างนั้นดำเนินการไปมากกว่า 70% และคาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จประมาณต้นปีหน้า สามารถที่จะรับน้ำจากถนนรัชดาภิเษก ถนนวิภาวดีรังสิต ระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา มีสถานีสูบน้ำกำลังสูบ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ประกอบกับสถานีสูบน้ำปลายคลองบางซื่อกำลังสูบอยู่ที่ 45 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งในอนาคตนั้นเมื่อรวมกันทั้งสองแห่งแล้ว จะมีกำลังสูบ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในพื้นที่ 6-7 เขตได้เป็นอย่างดีค่ะ